เริ่มเลย เอาดื่มเลย
ดื่มเลยนะ
ครับดื่มครั้งเดียว ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องขี้แพะขี้กระต่ายง่ายมากๆ เนี่ย
มันกินง่ายคือน้ำผลไม้กินง่าย
<laughs> กินง่าย
ลำดีมันกินง่าย
ไม่ต้องห่วง
อร่อยดี
เฮ้
กินหมดนี่เลยบ่
เอากินเลย
รับรองไม่ต้องห่วง คนละ5 ซองเด้อคนละ5 ซอง
มาต้องให้หมดก็
แม่ แบ่งกัน
สั่งอีก
พอดื่มหมดแล้วก็เอาน้ำใส่อีกแก้วหนึ่ง เขย่าเขย่าตามให้หมด นั่นแหละวันละ1 ซอง1 ซองคนละ5 คนละ5 ซอง5 วัน นะ
เอาเนี่ยน้ำใส่ข้าวเหนียว
เนี่ยทำวิธีนี้แหละง่ายมาก อร่อยไหมครับ
ลำก็
ส้มๆ
<laughs> รสผลไม้ครับรสผลไม้โอเค
ส้มๆหวานๆกินง่ายอร่อย